สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชัยวัฒน์ดีขยันนะครับปัจจุบันรับราชการตำรวจนะครับ
พี่อ๋อยนะคะพี่อ๋อยหนูคิดบอสฮาก ปัจจุบันก็เป็นแม่บ้านค่ะตอนนี้พี่อ๋อยก็มาเจอ LionMall ตอนนี้มองแล้วมาศึกษาดูว่าวิสัยทัศน์ของท่านประธาน ดีมากค่ะสินค้าดีนะคะแล้วก็แผนการตลาดไม่ซับซ้อนนะคะ
ครับ ที่ผมทั้งสองคนได้ตกลงมาร่วมทำธุรกิจกับ LionMall นะครับก็คือนี่แหละครับเชื่อมั่นในประธานนะครับ ท่านดร.มนัสไลออนนะครับที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับถึงแม้ว่า เป็นบริษัทเครือข่ายน้องใหม่นะครับแต่ว่าท่านเคยทำธุรกิจตัวอื่นมาแล้วเป็น20 ปีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับทีมของ PDX ของเรานะครับคุณภูกิจกับคุณยดาเนี่ยผมติดตามเขามานานแล้วนะครับซึ่ง เขาได้ ทำในด้านของออนไลน์นะครับมีสื่อต่างๆพร้อมยุคสมัยนี้นะครับทำให้การทำงานนี้มันสะดวกง่ายถึงแม้ว่าคนไม่เป็นอะไรเลยก็สามารถทำได้ง่ายครับ
ค่ะแล้วเราก็มั่นใจในตัวผู้นำของเรานะคะโค้ชจดาโค้ชภูกิจนะคะก็มั่นใจมากค่ะเพราะว่า มีระบบสอนเราไม่ยากไม่ซับซ้อนนะคะถึงใครทำไม่เป็นก็มีระบบนะคะมีระบบที่จะสอนเราแล้วก็ โค้ชภูกิจโค้ชจดา นำเราไป ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะพี่อ๋อยเชื่อมั่นอย่างนั้นนะคะ
หรืออยากจะ สร้าง รายได้เพิ่มนะครับขอให้มาอยู่กับทีมเรานะครับ PDx Online นะครับซึ่งทำง่ายมากเลยนะครับ
ค่ะขอเชิญชวนนะคะใครที่ยังมองหาธุรกิจที่ อยากมีรายได้เสริมนะคะก็ ถ้าสนใจก็ มาร่วมมือจับมือไปด้วยกันกับพี่อ๋อยพี่ชัยวัฒน์ได้เลยนะคะยินดีค่ะ
พบกันที่ความสำเร็จครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ